สวัสดีคนดูกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Super Mechs Champions ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ลงตรงไหนดีวะ คุณเนกระบืนเฮ้ย ลอยละเร็วติ้วตะลอง ลงแบบเชือกช้า เอาทางไหนดีเนาะ ตรงนี้ก็แล้วกัน ปืนครับว่ามีปืนให้เลยเว้ย หาปืนหาปืนหาปืนมีไหมเสื้อเกราะกางเกงรองเท้า อะไรก็แล้วแต่มาหมดลิฟต์ลิฟต์ขึ้นได้ไหมไม่ได้อีกโอ้ย ทางไหนนี่มีอีกไหมมีไหมมีไหมมีไหมนั่นเสียงเท้านี่ไงนี่ไงนี่ไง ไหนอะไหนนี่นี่อือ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  ไม่โดนสักนัด หนอนอะเนวะ มีปืนไหมครับมีปืนไหมครับมีแต่เสื้อเกราะครับ ห้วย กล่องอะไรวะ กล่องระดับต่ำปฏิโท ลูกศรชี้ไปทางซ้าย นั่นไงออกมาแล้ว ยิงนะครับยิงนะครับ อืมไม่โดน ไหนอะเนี่ยไหน เออโดนหัวจังๆ
エースの復活だ。
อืมล่วงไปแลกกี่แล้วตายไปแล้ว
尊敬するライバルだ。
มีไหมมีไหม มีไหมอะ มาแล้วมันมาแล้ว ไหนไหนไหนจะยิงไหนเออไม่โดนอีกห่วย เดี๋ยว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  เอ้ย นี่เข้าซอกไปแล้ว อยู่ข้างหลังป้ายด้วย ว้าวมาแล้วเหรอ ไอตัวไหนเพื่อนมันหรือเปล่าวะยิงลูกซองแม่งเลย
おっと、痛そうだな。
ไม่ล้มอีก ล้มสิครับล้มไปแล้ว
エースパイロットにやられたんだ。
อืม
尊敬するライバルだ。
ลอยไป เร็วสามแล้วไหนวะเฮ้ยอะไรยิงมาเมื่อกี้ อะไรมาวะ ไหนอะ อยู่ไหนอะ โอ้ซูมได้ เร่งสปีดหุ่นยนต์แป๊บ มีไหมอย่ามานะ อย่าเรียกหุ่นยนต์นะเว้ย มาแล้วครับได้เวลาใช้หุ่นยนต์สกายลากนี่แหละ
やっぱり慣れてるメカの方がいいな。
อันนี้ไง
ああ、この感じ。
เอายิงไปยิงไปข้างหลังก็มีโอ้ย ล่วงไปนะไหนวะโอ้นนนนน ง้างค้างไว้ปันจี และจี มันปืนอะไรวะเอออีกแล้วมาอีกแล้ว อืม เอ ดี ซี ไอ้เทวะ ทางนี้มีไหมครับ โอ๊ยชิบหายแล้วกูจะกดรีเซ็ตกระสุน ไปกดออกจากหุ่นยนต์อีกอืมมีเวลาอยู่ห้าวิชิบหายแล้วกู อย่ามาตอนนี้นะครับ โอเคได้อยู่ มาละ กล่องเสบียง ซ้ายหรือขวาดีวะ นู้มาทางนั้นละมันมาละ เสียงระเบิดเนี่ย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 ง้างแล้วนะ ไปละจ้าห้าร้อย ทะลุเกราะ ดาบบินดาบบิน พังเลยอะหุ่นยนต์เนี่ย เสกทำไม อัศวิน แม่งเอาร้อยไปไหนอะ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังหุ่นยนต์ เอาไอ้ตัวนี้ก่อน อืมง้างไป เดสมารีละ ยังยังยังไอ้ตัวนี้ โอ้กระโดดลอยเลย ไหนอะ อยู่ไหมยังอยู่ไหม อยู่นู้นอยู่นู้นง้างปึ๊บไปละจ้าไม่โดนอีก โอ้ยเป็นหุ่นยนต์อีกเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็ก ฮ่า จะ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 ขับหนีเหรอ จะขับหนีเหรอไปไหนอะนู่นไง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ล่วงน็อกไป ไม่น็อกสิคลานเลย
別にいじめてるわけじゃないぞ。
มียามจ้ะ เอาเลยตัวนี้ เออ มียาไหม มีชุดซ่อมหุ่นยนต์ไหมมีอยู่นิดนึง
と、現時点で
อันเดียวเอง
およそ半数の選手が生き残っているようです。みんな優勝目指して頑張っていますね。
ห้อยอะไรวะ นี่ไงตัวเล็ก
隙だらけだぞ。
ว่าไงอืมอืม อืม
よそ見するなよ。
เดสมาเลย
俺はこっちだぜ。
ยังยัง ไปตายซะ
尊敬するライバルだ。
มือมันโลนิก โอเคชุดซ่อมขนาดใหญ่ได้แล้ว ได้เวลาซ่อมหุ่นยนต์ละ ซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมแล้วก็ไปชุดซ่อมเล็กอีกแล้ว อู้ อู้ อู้ทางนั้นมีการปะทะกัน เอาละฮะเรายืนดูตรงนี้ก่อน แล้วก็ง้างถึงไหมวะ ไม่ถึง เอาตัวนี้ โอเคถึงถึงอยู่ถึงอยู่ยิงไปยิงไปยิงไป ไม่ตายไปง้างอีกทีไป ห้าร้อย ยิงรัวยิงรัวยิงรัว เฮ้ย หุ่นยนต์นี่หุ่นยนต์เฝ้าของ เอาเอาของก่อน เอาของเอาของเอาของยิงเอาของ มีของ drop ตามพื้นเก็บเก็บ แน่แน่แน่ มีการยิงไหมเนี่ยเนี่ยมาดิตัวใหญ่กว่านะ ตัวใหญ่เด้อตัวใหญ่เด้อมามา มาจ้าตายไปไม่ตัว อืมง้าง อืมแหลกกี้อ่ะตายไปซะ ไอ้ตัวนู้นยืนอยู่ทำอะไรวะ ยืนทำอะไรอ่ะนาย หลุดแล้ววะ ลอยไปละนี่ยิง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 โดนด้วย
よそ見するなよ。俺はこっちだぜ。
โดนด้วย สงสัยหลุดละ
手加減してやろうか。
มันหลุดแล้วแหละ
いじめてるわけじゃないぞ。
มีของเดียวไหม ไม่มีมีของม่วง ซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่มีนะจ๊ะไม่มีนะ เฮ้ย นี่ไง ปุ๊บมันกระโดดทันต้องงานช้าไป อืมกระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิอือหืออือหืออือหือนี่แน่นี่แน่นี่แน่อืม อืมอืมอืม โอ้ย ง้างไปจ้า ไม่ตายตายแล้วตายแล้วคน มันเอ้ย ไปไหนละ สงสัยข้างบน ไปดีกว่า จ๊ะเอ๋ส่งเสียงอะไร อืม
手加減してやろうか。
โอ้ยเนาะหมีนี่
ほんの一握りの選手しか残っていません。さて、優勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
บักหุ่นยนต์หมีนี่แหม ยิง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 แล้วก็ยิงไป เออให้มันตายไปอืม
わお、
กระโดดไหม
すでにごめいの選手を撃破してますね。リコちゃんもファンになっちゃいそう。
ลอยฟ้าไหมไม่ลอยอยู่ไหนโอ้นี่ไง เอ้ย เดสมาเลจิยะอือหือ อือหือ
安らかに眠れ。
มีของดีไหมครับมียาไหมครับไม่อยู่ชุดซ่อม อันเล็กสองอัน ข้างหลังเรา ข้างหลังเราอยู่ไหนวะ นี่ไง รู้สึกตัวไหม เราเดินมาแล้ว ยิงเล่นแม่งเลยไม่รู้สึกตัวอีก
手加減
ยิงขนาดนี้มันก็ต้องรู้สึกตัวบ้างแหละ รู้สึกตัวแล้ว ไม่ เนี่ยนี่ไง จะหนีไปไหน ให้เรายิงหน่อย
手応え最高。
อืม
こうするしかなかった。
ตัวเล็กใช่ไหม ยิงแม่งจะตายเลยยิงระเบิดอยู่ได้
え、別にいじめてるわけじゃないぞ。
เออ มีอีกไหมจ๊ะ มีอีกไหมจ๊ะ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  มีอีกไหมก็ตันเทก็ตันเทมีอีกไหม นู่นไง เพียบเลย ลอยอยู่แล้วนะ ลอยมาทางนี้ เรายิงแม่งอ้าวอ้าว เนี่ยลงพอดี อือหือลำแสงดาบอือหือ มันตายอือหืออือหืออือหือ
俺の出番だ。
ลอยโอ้ยหุ่นยนต์เราใช้ไม่ได้แล้ว เราออกตรงนี้กันแล้ว ไหนอะ มันอยู่ตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยส่องก่อน อือไม่โดน เฮ้ย ใช้ปืนเล็กสู้กับปืนสู้กับหุ่นยนต์โดดด้วย
よそ見するなよ。
ไหนอะ
俺はこっちだぜ。
เอาเอาเอา ไหนวะ อย่ากระโดดมาเด้อ ไม่มีอะไรใช้ได้เลยนี่ไง มันอือถอดร่างมาแล้ว ยิงแม่ง
この感じだ。
ไหนอะ โอ้ยวงบีบกูจะตายไหมเนี่ยลูกสองโลลูกสอง
俺に構うな。
โลลูกสอง เออ
これからが最も
โอ้ย
緊張する時間帯ですね。
ที่สามจ้า
現在残りさんめいです。
ให้ตายเถอะ
さすがのリコちゃんもドキドキしてきま
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ